สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและเพื่อนร่วมทางแสงสว่างที่รักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Key ไขความลับจักรวาลเพื่อการตื่นรู้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาไขความลับจักรวาลเรื่อง เหตุผลที่จักรวาลปลุกคุณให้ตื่นตอนตี 3ถึงตี 5คุณเป็นหนึ่งในหลายๆคนที่ตื่นนอนตอนตี 3ถึงตี 5ตลอดเวลา และไม่สำคัญด้วยซ้ำว่าคุณจะเข้านอนตอนไหนหรือเปล่าคะ คุณสามารถเข้านอนตอน 3 ทุ่มตี 1ได้ แต่คุณก็ยังพบว่าตัวเองตื่นนอนตอนตี 3ถึงตี 5อย่างไม่ตั้งใจ นี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเป็นเรื่องทางจิตวิญญาณกันแน่ การตื่นขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ ถือเป็นการตื่นขึ้นในช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเราสามารถเปิดรับพลังงานที่สูงกว่า เพื่อบรรลุเป้าหมายของตนเองที่อยู่เบื้องหลังได้ค่ะ แนวคิดที่ดูเหมือนจะเหนือธรรมชาตินี้นะคะ เป็นความจริงที่มักจะเกิดขึ้น อยากให้ท่านผู้ฟังนะคะ ลองนึกภาพของการหลับลึกที่ทุกสิ่งลื่นไหล แล้วเราก็สะดุ้งขึ้นพรวดพลาดกระทันหัน จะเป็นอย่างไรนะคะ หากเราจะบอกคุณว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เชื่อมโยงกับบางสิ่งที่เกินกว่าที่เรารับรู้ได้ค่ะ มันมีสาเหตุที่ลึกซึ้งและมีพลังเชื่อมโยงกับจักรวาลและกฎแห่งการดึงดูดค่ะ เราอยากให้คุณเข้าใจว่าเราไม่ได้กำลังพูดถึงการมีปัญหาในการนอนหลับนะคะ อย่างเช่นการหลับยาก และเราไม่ได้กำลังจะพูดถึงว่าคุณกินอะไรแล้วธาตุเกิดแปรปรวนผิดปกติ หรือว่าอาการซึมเศร้าวิตกกังวลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ เรากำลังพูดถึงการตื่นนอนช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5โดยกระทันหันในขณะที่คุณหลับลึก ช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5จะเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดนะคะสำหรับคุณที่จะทำการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณ เพราะในขณะนั้นสมองเชิงตรรกะของคุณไม่ได้ใช้งาน อัตตาของคุณก็เลิกงานแล้ว จิตสำนึกของคุณก็ปิดตัวลง ไม่ได้คิดเรื่องราวต่างๆนานาร้อยอย่างพันอย่างที่วุ่นวาย ดังนั้นช่วงที่จิตสำนึกของคุณปิดประตูลงนะคะ ส่วนจิตใต้สำนึกของคุณก็จะเปิดประตูอ้ารับข้อความและข้อมูลจากจักรวาลโดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นแทนค่ะ นี่คือช่วงเวลาที่คุณต้องตีความหมายในข้อความเหล่านั้นแล้วก็ดาวน์โหลดมัน นี่คือเวลาที่จักรวาลรู้ว่าเขาสามารถดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลเชิงลึกเหล่านั้นให้กับคุณได้ และคุณจะจำมันได้จริงๆแบบที่ไม่ลืมเมื่อคุณตื่นขึ้นมาค่ะ ข้อเสนอยาแผนโบราณของจีนนะคะที่น่าสนใจที่เชื่อมโยงช่วงเวลาที่ตื่นช่วงนี้เข้ากับระบบเฉพาะของร่างกาย แนะนำว่าอาจเป็นการสื่อสารอันศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาล คุณอาจมีคำถามว่าแล้วทำไมจักรวาลถึงเข้ามาแทรกแซงและปลุกเราให้ตื่นขึ้นระหว่างช่วงพักของเราด้วยล่ะ ในคลิปนี้นะคะ คุณจะได้เรียนรู้เหตุผลที่นอกเหนือจากการเข้าสู่อาณาจักรทางร่างกายและก็อารมณ์ของคุณ คุณจะค้นพบวิธีตีความหมายที่ซ่อนอยู่ของสัญญาณและข้อความเหล่านั้น และคุณจะได้เรียนรู้เพื่อปรับปรุงการพักผ่อน ปรับปรุงคุณภาพชีวิต และเชื่อมโยงกับจังหวะธรรมชาติของจักรวาลค่ะ เหตุผล3ประการที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้นะคะ ว่าทำไมคุณถึงตื่นขึ้นมาอย่างกระทันหันในช่วงเวลานี้ นี่อาจเคยเกิดขึ้นกับคุณมาก่อน หรืออาจจะยังไม่เกิดขึ้นและจะเกิดขึ้นกับคุณในวันข้างหน้า แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ คุณจะตอบสนองสิ่งนี้ได้ดีที่สุดอย่างไร คุณควรทำอะไรหรือมีแนวทางปฏิบัติอย่างไร ที่คุณจะสามารถทำได้ เพื่อให้ตอบสนองได้ดีที่สุดต่อจักรวาล หรือว่าคุณจะให้จักรวาลต่อสายโทรหาคุณ แล้วคุณก็ยังนอนหลับสนิทอยู่ ลองคิดดูนะคะว่าคนส่วนใหญ่นอนหลับในช่วงเวลานี้ ดังนั้นนั่นหมายความว่าความถี่ในการสั่นสะเทือนของสิ่งแวดล้อมของคุณคือสภาวะที่สงบ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ เราทุกคนในโลกนี้จะส่งข้อความไปยังจักรวาลทุกวันทุกวันและทั้งวัน หากเรานะคะสมมติให้จักรวาลเป็นร้านพิซซ่าร้านหนึ่งที่บริการส่งตลอด 24 ชั่วโมง และในช่วงระหว่างวันช่วงเวลาที่วุ่นวายมีคนโทรสั่งพิซซ่ามากมาย แต่จะเป็นอย่างไรนะคะ หากทั้งเมืองทุกคนต่างหลับกันหมด สภาพแวดล้อมรอบตัวคุณสงบที่สุด ไม่มีใครโทรสั่งพิซซ่านอกจากคุณคนเดียว ลองนึกภาพดูนะคะ ในขณะที่ถนนหนทางโล่งๆ ทั้งเมืองมีเพียงแค่คุณคนเดียวที่สั่งพิซซ่า แล้วพิซซ่าก็จะสามารถส่งตรงถึงคุณได้เลย พิซซ่าอร่อยๆร้อนๆ จะมาถึงมือคุณได้เร็วแค่ไหน ฟังมาถึงตอนนี้บางคนนะคะก็อาจจะเข้าใจและยอมรับสิ่งนี้ สิ่งที่เรากำลังจะอธิบาย และบางคนนะคะอาจคิดว่านี่คือเรื่องอะไรกัน สิ่งที่ฉันกำลังฟังอยู่นี่มันลึกซึ้งเกินไปยากเกินกว่าที่จะเข้าใจ แต่ทุกอย่างจะสมเหตุสมผลเมื่อคุณเริ่มฝึกทฤษฎีทั้งหมดนี้นะคะ คุณลองคิดดูว่า ถ้าคุณเป็นผู้สร้างกำลังจะสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่สักชิ้นหนึ่ง และคุณก็ได้เลือกผู้คนจำนวนหนึ่ง เพื่อมาสร้างผลงานชิ้นนั้น ที่คุณคิดว่าพวกเขาพร้อม มีคุณสมบัติตรงตามที่คุณกำหนด และคุณต้องการที่จะส่งข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับงานไปถึงพวกเขา ช่วงเวลาใดที่คุณคิดว่าเป็นเวลาที่ผู้ถูกเลือกให้ทำงานนี้ สามารถที่จะรับข้อมูลหรือองค์ความรู้จากคุณได้ดี และมีประสิทธิภาพมากที่สุดคะ คุณจะส่งข้อความนั้นไปยังช่วงเวลาที่เขายุ่งที่สุด ตอนที่เขามีสายโทรเข้าทั้งวัน มีงานเร่งรีบที่ต้องทำ หรือว่าเวลาที่พวกเขาว่าง สงบ พักผ่อน ไม่มีอะไรกวนใจ แน่นอนว่าคุณจะต้องเลือกเวลาที่สงบที่สุดใช่ไหมคะ จริงๆแล้วถ้าคุณตื่นนอนตอนตีสามถึงตีห้ามันจะเป็นพรที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เพราะคุณคือผู้ถูกเลือกจากผู้คนทั้งหลายค่ะ จักรวาลเลือกที่จะส่งข้อความถึงคุณในเวลานั้น แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือ บางคนนะคะถูกจักรวาลปลุกให้ตื่นขึ้นมาแล้ว พวกเขาไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องตื่นมาด้วย ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร แล้วก็หันไปมองนาฬิกา แค่เพียงเห็นว่าเป็นเวลาตีสามเท่านั้น พวกเขาก็บังคับตัวเองให้กลับไปนอนต่อแล้ว จักรวาลกำลังพยายามปลุกคุณ พยายามบอกใบ้ให้คุณทำอะไรบางอย่าง แล้วบอกว่า ตื่นตื่นตื่น ฉันมีบางอย่างที่ดีสำหรับเธอนะ มันเป็นสิ่งที่ทรงพลังมาก จดลงไปในสมุดตอนนี้เลย ตื่นตื่นตื่น ลุกมาเขียนหนังสือ วาดภาพ แต่งบทกลอน บทกวี เร็วๆเข้า ตื่นตื่นตื่น นำไอเดียนี้ไปใช้ในการเริ่มต้นธุรกิจแบบนั้นแบบนี้เลย ตื่นตื่นตื่น พรุ่งนี้ห้ามไปทำสิ่งนั้น สิ่งนี้ ที่นั่น ที่นี่นะ ตื่นตื่นตื่น ปัญหาที่เธอต้องการแก้ไข มีทางออกแบบนี้ ลุกขึ้นมาฟังแล้วก็จดเร็วเข้า แล้วคุณก็พูดกับจักรวาลด้วยอาการสลึมสลือว่า นี่มันเพิ่งตีสามเองนะจักรวาล เอาไว้คราวหน้าละกัน บ๊ายบาย เราอยากจะขอแนะนำว่า คุณควรจะตื่นขึ้นมา หากคุณนอนต่อ คุณอาจจะพลาดช่วงเวลาและข้อมูลสำคัญค่ะ ดังนั้นเรามาดูเหตุผล 3 ข้อที่ทำให้คุณตื่นขึ้นมากลางดึกกันนะคะ เหตุผลที่ 1 เพื่อตอบคำถามเชิงลึกบางข้อของคุณ โดยส่วนใหญ่แล้วคุณต้องเข้าใจในช่วงเวลาอื่นที่คุณไม่ได้นอน มันมีความวุ่นวายมากมายเกิดขึ้นในใจของคุณและรอบๆตัวคุณ เมื่อมีความวุ่นวายมากๆ มีสิ่งรบกวนมากๆ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นและต้องทำในชีวิตประจำวันมากๆ จิตใจของคุณจึงหมดแรงเกินไปที่จะรับข้อความที่จักรวาลต้องการจะส่งให้กับคุณได้ เรามักจะละเลย เพราะเราพยายามใช้สมองเชิงตรรกะของเรา เพื่อหาเหตุผลว่าทำไมเราเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือได้ยินข้อความเหล่านี้ จำไว้เสมอนะคะว่าจักรวาลจำเป็นต้องนำทางคุณ จำเป็นต้องให้คำแนะนำคุณเกี่ยวกับการตัดสินใจที่คุณต้องทำ หรือคำตอบสำหรับความท้าทายบางอย่างที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ค่ะ หรือแนวคิดสำหรับอนาคตของคุณที่คุณจะได้รับในระหว่างนั้น ดังนั้นจะทำอย่างไรถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณ มาฟังกันนะคะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำนั่นก็คือ ให้คุณตื่นขึ้น แล้วก็นั่งบนเก้าอี้หรือเตียงนอน โดยวางเท้าลงบนพื้น เพื่อให้เท้านะคะได้เชื่อมต่อกับพื้น เพื่อที่จะเป็นการเชื่อมโยงตัวเองกับแม่ธรณี ตั้งตัวให้ตรง แบมือแล้วยกขึ้นไปในอากาศ เพื่อเปิดกว้าง เปิดรับข้อมูลและพลังต่างๆที่มีอยู่ คุณกำลังต่อสายดินพลังงานเหล่านั้น คุณกำลังส่งพลังรากเหล่านั้น จากกระดูกสันหลังทั้งหมดไปยังจักรวาล เพื่อที่คุณจะได้มีสัญญาณที่ชัดเจน นี่คือโหมดการรับข้อมูลโหมดกราวนะคะ โหมดการรับกระดูกสันหลังถูกสร้างขึ้นในแง่ของระบบจักระทั้งหมดของคุณค่ะ จากนั้นให้คุณหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ แล้วรับเอาสิ่งที่จักรวาลต้องการที่จะสื่อสาร ดาวน์โหลดเข้าไปในตัวคุณค่ะ เมื่อจิตใจสงบแล้วนะคะ ให้คุณโยนคำถามที่ค้างคาในใจของคุณทิ้งไปให้หมด คำถามเรื่องปัญหาที่คุณประสบอยู่ ที่คุณกำลังมองหาคำตอบในชีวิต คำถามที่คุณถามมานาน ความสัมพันธ์แบบไหน อาชีพอะไร เส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไง ในช่วงเวลานี้นะคะ ให้คุณโยนมันทิ้งออกไปให้หมดค่ะ นี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ที่คุณจะต้องตั้งใจที่จะโยนมันออกไป แล้วตามด้วยการยอมจำนนค่ะ ด้วยการที่อยู่ตรงนั้น ขณะนั้น เพียงเพื่อหลุดพ้นจากความต้องการคำตอบ และเมื่อคุณหลุดพ้นจากความต้องการคำตอบโดยสิ้นเชิงแล้ว ให้คุณนั่งสมาธิอย่างเงียบๆ และคุณจะได้รับคำตอบมากมายค่ะ คุณอาจจะอ้างว่ามันเป็นความคิดของคุณเอง แต่จงเข้าใจเสมอนะคะว่าคุณเป็นเพียงภาชนะที่ว่างเปล่าล้วนๆ จงปล่อยให้พลังจักรวาลส่งผ่านคุณไปใช้ในทางบวก ความรักและความเห็นอกเห็นใจมากที่สุดนะคะ ดังนั้นนั่นจึงเป็นเหตุผลแรกนะคะที่คุณอาจตื่นขึ้นในช่วงเวลานั้น คือการที่จักรวาลมาเพื่อตอบคำถามของคุณค่ะ เหตุผลที่2นั่นก็คือ อาจจะเป็นไปได้ว่ามีใครบางคนกำลังเรียกหาคุณ สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร สิ่งนี้หมายความว่า หากมีใครคิดถึงคุณ หากมีใครต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ในสิ่งที่คุณต้องเข้าใจ นั่นคือช่วงเวลาที่ใครบางคนต้องการคุณ หรือปรารถนาอยากจะพูดกับคุณ นั่นก็เพราะพวกเขาถูกดึงดูดความสนใจไปที่คุณค่ะ พวกเขาถูกเจาะเข้าไปในความถี่การสั่นสะเทือนของคุณ ซึ่งจะส่งผ่านจักรวาล และคุณจะรู้สึกได้จริงๆ แล้วไม่ใช่ว่าพวกเขาตัดสินใจเรียกหาคุณเฉพาะเมื่อคุณนอนหลับนะคะ พวกเขาอาจจะเรียกหาคุณตลอดทั้งวันเลยก็ได้ แต่ช่วงเวลาอื่นคุณอาจไม่ได้ยินเสียงของพวกเขาเท่านั้นเอง เพราะจิตใจของคุณยุ่งวุ่นวายเกินไป หลายครั้งนะคะที่คุณไม่ตื่นด้วยพลังเหล่านี้ เพราะประสาทสัมผัสของคุณลดลง เนื่องจากจิตใจของคุณยุ่งวุ่นวายในระหว่างวัน ดังนั้นเมื่อจิตใจของคุณผ่อนคลาย สงบ เงียบ และประสาทสัมผัสของคุณสูงขึ้น เหมือนเสาอากาศรับสัญญาณที่มีคุณภาพ ดังนั้นในตอนกลางคืน ถ้ามีคนนึกถึงคุณ คิดถึงคุณ หรือต้องการความช่วยเหลือจากคุณ อาจเป็นไปได้ว่าคุณจะรู้สึกหรือรับรู้อะไรบางอย่างได้ และถ้าคุณรู้สึก ให้คุณถามคำถามเกี่ยวกับ คนที่คิดว่าเขาจะคิดถึงคุณ คนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึง คนที่คุณเคยพูดคุยกันเมื่อเร็วๆนี้ คนที่คุณคิดถึงที่หายไปในชีวิตของคุณเมื่อเร็วๆนี้ คุณจะรู้สึกถึงพลังงานของใครคนนั้นโดยสัญชาตญาณค่ะ แล้วมีแนวโน้มมากที่สุดนะคะในช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5 หากคุณส่งข้อความหรือโทรหาพวกเขา คุณจะรู้ได้เลยว่าพวกเขากำลังคิดถึงคุณอยู่จริงๆค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลและก็เป็นการยืนยันว่าทำไมคุณถึงถูกปลุกระหว่างเวลาตี 3ถึงตี 5 เหตุผลข้อที่ 3 นั่นก็คือ เมื่อจักรวาลต้องการถ่ายทอดความคิดหรือองค์ความรู้บางอย่างผ่านคุณ เพื่อให้คุณสามารถรับและแสดงออกมาสู่ความเป็นจริงทางกายภาพ ขอให้คุณเข้าใจเสมอนะคะว่า ที่มันเกิดขึ้นเช่นนี้ทางกายภาพนั้น เป็นการนำเสนอทางกายภาพของอภิปรัชญาอันไม่มีที่สิ้นสุด ที่ปัญญาส่วนรวม ห้องสมุดส่วนรวมที่ทุกสิ่งเป็นไปได้ และบ่อยครั้งนะคะ เมื่อเราตื่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้ เราจะยอมให้ตัวเรามีจิตนิ่งสงบ เพื่อตื่นตัวโดยสัญชาตญาณ คุณจะตระหนักได้ว่าหลายครั้งคุณมีความคิดเช่น ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้ ฉันว่ามันเป็นไปไม่ได้ ฉันจะทำสิ่งนี้ได้ยังไง ฉันจะจัดการและแก้ไขเรื่องนี้แบบไหน ฉันคิดไม่ออก ฉันไม่มีไอเดีย ฉันไม่มีข้อมูล หากคุณคิดว่ามันเป็นความคิดที่คุณต้องครุ่นคิดมาตลอด วันนั้นจะเป็นวันที่เหมาะสำหรับคุณ จักรวาลจะไม่ให้สิ่งใดๆแก่คนที่ไม่สามารถจัดการได้นะคะ หากทัศนคติของคุณพร้อม จักรวาลก็พร้อมค่ะ จักรวาลมักจะสังเกตและรู้ได้เสมอ ไม่มีคำพูดใดที่จักรวาลไม่ได้ยิน ไม่มีการกระทำใดๆที่จักรวาลจะมองไม่เห็น และเมื่อจักรวาลสังเกตเห็น นั่นจะเป็นภารกิจใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่ หรือความคิดอันยิ่งใหญ่ ที่จะนำออกไปสู่ที่นั่นค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือ จักรวาลจะหาเวลามาปลุกคุณ เมื่อจิตใจและคลื่นสมองของคุณสงบอยู่ระหว่างคลื่นทีต้า เพื่อให้คุณจะได้ไม่มีความคิดเชิงตรรกะที่ไม่สมเหตุสมผล จนทำให้ต้องกลัวมันหรือผลักไสมันออกไป ดังนั้นในช่วงเวลานี้มันสำคัญมากนะคะ ที่จะต้องฟังสัญชาตญาณนั้น ฟังความรู้สึกนั้น และโอกาสใดก็ตามที่บอกว่าใช่ จากนั้นให้คุณค่อยๆคิดแล้วคุณจะคิดออกค่ะ เคล็ดลับนะคะ ให้คุณจดบันทึกความฝัน เมื่อคุณเริ่มเขียนสิ่งต่างๆจากความฝันของคุณ คุณจะสามารถนำชิ้นส่วนปริศนามารวมกันได้ เทวดาที่ทำหน้าที่เป็นไกด์นำทางของคุณ จะให้คุณเท่าที่พวกเขาเชื่อว่าคุณสามารถรับมันได้ในเวลานั้น ทีละชิ้น ทีละส่วนแยกย่อย เหมือนจิ๊กซอว์ จักรวาลมีหน้าที่แค่ส่งชิ้นส่วนเหล่านั้นให้กับคุณ แต่คุณมีหน้าที่ต้องต่อมันด้วยตัวเองค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วจักรวาลหรือว่าไกด์ของคุณนะคะ จะไม่ได้ให้มาในครั้งเดียว แบบครบถ้วนสมบูรณ์เต็มองค์ พวกเขาต้องการให้คุณก้าวไปทีละเล็ก ทีละน้อย ทีละขั้น ฝึกให้คุณตีความหมาย เข้าใจแต่ละขั้นด้วยตัวเอง ก่อนจะเข้าไปสู่ขั้นต่อไปค่ะ คุณอาจจะมีความฝันบางอย่างที่สำคัญในขณะที่คุณกำลังนอนหลับ แล้วคุณก็ถูกปลุกขึ้นมาเพื่อช่วยให้คุณจำความฝันนั้นก่อนที่มันจะจางหายไปในความฝันได้ นั่นอาจเป็นข้อความที่จักรวาลพยายามส่งถึงคุณค่ะ หากคุณถูกปลุกให้ตื่น ขอให้คุณนอนอยู่ตรงนั้นสักครู่ก่อน ทำจิตใจให้ปลอดโปร่ง และพยายามนึกถึง จดจำ และก็ย้อนเรื่องราวต่างๆในความฝันสุดท้ายของคุณให้ได้มากที่สุด เพื่อการจดจำที่ง่ายขึ้นนะคะ ให้คุณหลับตาแล้วก็นึกนะคะ นั่นจะจดจำได้ดีกว่าการลืมตาค่ะ เมื่อจำได้แล้วนะคะ ให้คุณจดบันทึกด้วยสมุดปากกาที่คุณเตรียมไว้ข้างเตียง มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและมีผล จากนั้นเราอยากให้คุณทำสิ่งสำคัญต่อไปนี้นะคะ นั่นก็คือคุณควรที่จะนั่งทำสมาธิ เพราะนี่เป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดในการทำสมาธินั่นเองค่ะ The Key หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่ฟังคลิปนี้จะได้องค์ความรู้ทางด้านจิตวิญญาณเกี่ยวกับการถูกปลุกขึ้นในช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5นี้นะคะ เสียงปลุกให้ตื่นที่ไม่ใช่มาจากเสียงนาฬิกาปลุก ไม่ใช่มาจากเสียงท้องร้องเพื่อต้องเข้าห้องน้ำ ไม่ใช่มาจากเสียงกรนจนเตียงสั่นจากคนข้างๆ และก็ไม่ใช่จากเสียงสุนัขเห่าหอนหลอนๆเหมือนหนังผี คืนนี้อย่าลืมเตรียมสมุดปากกาไว้ข้างๆเตียงนะคะ เพื่อจักรวาลต้องการจะส่งสารอะไรถึงคุณ ขอบคุณจักรวาลที่ให้ The Key นำสารดีๆนี้มาฝากทุกๆท่าน ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้เราได้มาเจอกัน The Key ขอสวัสดีค่ะ